ชแวบวันนี้มาพบกับร้าน Mc Mocyc นะครับ ก็เป็นช่อง YouTube นะครับที่ทำเกี่ยวกับการรับซื้อขายมอเตอร์ไซค์มือสอง ก็ถ้าเกิดหากลูกค้านะครับกำลังมองหาร้านรับซื้อ ขายมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ของผมเอาไว้ด้วยนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอแนะนำว่าให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนทิ้งเอาไว้เลย เวลามีรถอะไรสวยๆเข้ามาใหม่ๆนะครับลูกค้าก็จะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านนะครับ ก็วันนี้นะครับก่อนที่จะมาเริ่มคลิปวิดีโอนี้กันนะครับผมก็อยากจะขอขอบคุณนะครับพี่ไม้นะครับที่อยู่จังหวัดลพบุรีนะครับได้โทรติดต่อเข้ามานะครับว่าอยากจะขายมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับอ่าคัน Aerox ข้างหน้าผมนี่เองนะครับจริงๆอย่าเรียกว่ารถมือสองดีกว่าเรียกว่ารถใหม่ป้ายแดงก็ได้นะครับพี่รถสภาพใหม่กริบเลยนะครับกับเจ้า Aerox คันนี้นะครับเป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดแล้วนะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอายุเพียงแค่ แปด เดือนเท่านั้นเองนะครับเลขไมล์รถวิ่งไปแค่ สามพัน กิโลวิ่งน้อยมากๆนะครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่ไม้นะครับอ่าที่คิดถึงกันนะครับ เอฟ ซี จากในช่อง YouTube นะครับอ่าคิดถึงกันว่าอยากจะขายรถนะครับแล้วก็ได้ติดต่อเข้ามาขายให้กับทางผมนะครับอ่ายังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ สองนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับเอ่อไม่รู้ว่ามันเป็นที่สีของตัวรถหรือว่ามันเป็นที่กล้องนะครับสีที่ลูกค้ากำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับกับสีของความเป็นจริงนะมันจะคนละสีกันเลยนะครับอย่างในกล้องตอนนี้อ่ะชิ้นพลาสติกตรงนี้ครับ ชิ้นนี้นะครับอ่ะบังโคลนหน้านะครับแล้วก็รวมถึงสติกเกอร์นะครับที่เป็นสีอย่างเนี้ยสีฟ้าๆอย่างเงี้ยที่ลูกค้ากำลังเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับเอ่อถ้าสีในมุมมองจริงๆนะครับมันจะเป็นสีเขียวมิ้นท์ๆนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพที่เป็นภาพของทาง Yamaha เอาไว้ให้นะครับว่ารถมันจริงๆแล้วมันเป็นสีไหนนะครับก็เดี๋ยวจะแปะ เอ่อภาพต้นฉบับจริงๆเอาไว้ให้นะครับอ่ะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องปรับในกล้องยังไงนะครับอ่ะก็อยากจะให้คลิปนะครับมันเป็นคลิปที่ตรงมากที่สุดนะครับผมก็เลยขออนุญาตแจ้งลูกค้ากันตรงๆแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถโดยรวมของคันนี้กันเลยนะครับก็เริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าของตัวรถนะครับกระจกมองข้างนะครับชิลด้านหน้านะครับคือเดิมๆหมดเลยนะครับนี่ ไม่มีรอยนะครับรถคันนี้บอกได้เลยว่ารถสภาพใหม่เหมือนป้ายแดงเลยนะครับใครที่กำลังคิดว่าจะไปซื้อ Aerox ตัว Y-CONNECT นะครับอ่านี่ลองดูคันนี้ก่อนนะครับรับรองได้เลยนะครับว่าถูกกว่าออกใหม่แน่นอนนะครับอ่าชิ้นนี่บังลมด้านหน้าตรงนี้นะครับนี่สีสันสวยงามนะครับไม่มีตำหนินะครับรถใสกิ๊บเลยนะครับแล้วก็ตัวโคมไฟหน้าเองนะครับนี่โคมไฟหน้าก็จะถูกเปลี่ยนนะครับไม่เหมือนกับตัวเก่านะตัวใหม่มันจะมีความลักษณะเป็นเหมือนแบบเหลี่ยมๆมากกว่านะครับอ่ะแต่ยังให้แสงสว่างนะครับเป็น แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับส่วนบังโคลนด้านหน้านะครับจะมีตำหนินิดเดียวบริเวณไฟบังโคลนแค่ตรงจุดนี้เล็กน้อยนะครับนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็ส่วนจอนบังโคลนนะครับของ Yamaha เขาจะเป็นพลาสติกด้านแบบนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับส่วนล้อแม็กนะครับอ่า มาพร้อมกับยางเดิมนะครับอ่ายางเดิมนะดอกยางนะครับหนาตึ๊บเลยนะครับยางยังใหม่กิ๊บอยู่เลยนะครับส่วนจานเบรกนะครับนี่ให้ดูได้เลยทั้งวงนะครับไม่มีสนิมขึ้นแล้วก็ตัวผิวสัมผัสของจานเบรกเองนะครับนี่ผิวเรียบเนียนนะครับอ่าจานนะครับความหนาปกติเลยนะครับปั๊มเบรกหน้าหนึ่ง pot นะครับแล้วก็ที่อยากจะให้ดูต่อมานะครับนี่ถ่ายด้านในแบบนี้นะครับรถใสกิ๊บเลยนะครับนี่ไม่มีฝุ่นแดงไม่มีอะไรติดเลยนะครับไฟเลี้ยวจะย้ายมาอยู่ด้านล่างแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับคล้ายๆกับตัว Yamaha เอ็น แมค นะครับส่วนชุดสีอ่ะให้ดูตั้งแต่ด้านบนก่อนดีกว่าอ่ะด้านบนนะครับบริเวณตุ้มปลายแฮนด์นะครับฝั่งนี้ด้านขวาของตัวรถนะอ่ะนี่ไม่มีตำหนินะครับแล้วก็ก้านมือเบรกก็เช่นเดียวกันนะครับส่วนมุมตรงนี้ล่ะอ่านี่ชุดสีตามนี้เลยนี่ถ่ายกันให้ดูแบบใกล้ๆเลยเหมือนลูกค้ามาดูรถด้วยตัวเองนะครับใต้ท้องก็ไม่มีรอยกระแทกกับขอบฟุตบาทนะครับอ่าส่วนพลาสติกนะครับชิ้นนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับอ่าสีตรงนี้จะไม่เหมือนกับเอ่อที่ตามองเห็นกับในกล้องนะครับอ่านี่ก็แจ้งลูกค้านะนี่ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ดูบริเวณพักเท้านะครับทำไมเวลาถ่ายคลิปรถผมชอบถ่ายบริเวณพักเท้าพูดในหลายๆคันเลยนะครับก็เวลารถมันล้มนะครับแน่นอนนะครับพักเท้าตรงเนี้ยมันยังไงมันต้องโดนด้วยนะครับแต่คันนี้รถใหม่กิ๊บไม่มีรอยเลยนะครับหม้อน้ำนะครับดูรังผึ้งได้เลยนะครับใสมากนะครับใครซื้อคันนี้ไปนะผมบอกได้เลยว่าโอ้คุ้มนะครับคุ้มพูดได้คำเดียวว่าคุ้มนะครับท่อรถยังเป็นท่อเดิมๆนะครับคอท่อดำสนิทเลยนะครับโช้คสองข้างก็ยังคงเป็นโช้คเดิมนะครับอ่านี่ชุดสีด้านหลังนะครับบริเวณจับหลังด้านท้ายก็ไม่มีตำหนิแม้แต่นิดหนึ่งนะครับอ่านี่แม้แต่นิดนึงก็ไม่มีนะรอยคันนี้รถใหม่มากนะครับอ่าต่อมานะครับฝาครอบกองฝาครอบสายพานนะครับดำสนิทแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยถลอกนะครับแล้วก็พักเท้าหลังด้านนี้ก็ไม่มีตำหนิเช่นเดียวกันลองดูได้นะครับนี่เอ่อตัวเหล็กของเครื่องเองนะครับก็ใหม่กิ๊บแบบนี้เลยนะครับคราวนี้มาด้านบนกันบ้างอ่าด้านบนนะครับของฝั่งนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับก็ไม่มีรอยนะครับสองข้างเลยแล้วก็ฝั่งนี้ล่ะอ่ะนี่ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับใต้ท้องนะครับโดยรวมนะครับทั้งคันนะถ้าให้ผมพูดตามตรงเลยตำหนิที่ผมเจอนะครับนี่เลยนะครับตั้งแต่ต้นคลิปนะครับแค่ปลายบังโคลนแค่นั้นเองชิ้นเดียวนะครับเป็นร้านที่แปลกมากๆนะครับชอบหาตำหนิให้กับลูกค้านะครับเออบางทีลูกค้ามาดูรถด้วยตัวเองยังไม่รู้เลยนะครับว่ารถมีตำหนิตรงไหนแต่อันนี้หาให้กับลูกค้าได้กันเลยนะแล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นตัวกุญแจนะครับอ่ากุญแจแท้มาสองดอกนะครับปลอกสำรองดอกสำรองยังไม่ถูกเปิดใช้นะครับนี่เบ้ากุญแจอะไรคือใสๆหมดเลยนะครับ ต่อมาเอ่อตัวนี้นะครับมันจะแตกต่างจากตัว Aerox รุ่นเก่า ตรงที่ว่าตัวนี้มันจะเป็นตัว Y-CONNECT แล้วนะครับ จะสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้นะครับ อ่ะแล้วก็อันนี้มีที่แขวนกับข้าวมาให้เรียบร้อยนะครับ เก๊ะด้านหน้าฝั่งซ้ายก็จะมีช่อง power outlet อยู่บริเวณนี้นะครับอ่านี่เอาไว้สำหรับในการชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับน่ะนี่เปิดให้ดูแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ ฝาถังน้ำมันนะครับ สามารถเปิดได้ที่ตรงนี้นะครับอ่าต้องเปิดมาตำแหน่งที่ Open ก่อนนะอ่านี่ครับ ฝาถังน้ำมันอะไรก็คือใหม่หมดเลยนะครับ ต่อมามาดูใต้เบาะกันก่อนนะครับ ใต้เบาะนะครับก็กว้างขวางนะครับอ่าใต้เบาะจะคล้ายๆกับตัวรุ่นก่อนนะครับอ่าสามารถใส่ของความจุได้ใกล้เคียงกันนะครับอ่านี่เอ่อรหัสบาร์โค้ดรถนะครับ Book Service นะครับคู่มือการใช้งานทั้งสองเล่มมีให้ครบหมดเลยนะครับอยู่ครบหมดนะครับ อ่านี่ แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงของเครื่องยนต์ไปพร้อมกันนะครับแต่ก่อนที่จะสตาร์ท เอามือจับท่อให้ดูก่อนเลยอันนี้คือท่อนะครับบริเวณ เขาเรียกว่าอะไรคอท่อนะครับนี่เครื่องเย็นๆแบบนี้สามารถเอามือจับคอท่าคอท่อได้นะครับแปลว่ารถเครื่องเย็นมากๆนะครับ อ่ะ ก็เมื่อกี้เอามือจับคอท่อแล้วต่อไปเดี๋ยวเรามาสังเกตนะครับตัวนี้มันตัว Y นะครับมันจะมีเขียนตรงนี้บริเวณตรงนี้นะครับอันนี้ชี้ให้ลูกค้าดูก่อนเดี๋ยวจะมันจะเร็วมาก เออบริเวณตรงนี้มันจะขึ้นเลยว่าเป็นรูปโทรศัพท์มือถือมีเขียนแอปอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะครับ เนี่ย เนี่ยครับมันจะมีเมื่อกี้เนี้ยเห็นไหมเนี่ยมีขึ้นแอปเนี่ยครับมีแอปอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยตัวโทรศัพท์มือถือผมเองอ่ะไม่มีแอปของเขานะครับจะต้องโหลดมานะครับถึงจะเชื่อมต่อเอ่อกับรถได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบนึง เผื่อลูกค้าดูไม่ทันนะครับฝั่งด้านซ้ายก็จะมีเนี่ยรูปรูปโทรศัพท์มือถือเมื่อกี้เนี่ยกับรูปเหมือนแบบเป็นกล่องข้อความนะครับอ่ะก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ที่แปลกมากๆนะครับที่ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าโดดเด่นดีไหมนะครับ ปกติแล้วนะครับรถนะครับที่เราเห็นกันนะเขาจะมีวัดรอบแค่ด้านบนอ่ะใช่ไหมด้านบนแค่อันฝั่งเดียวนะแต่รุ่นนี้เขาทำวัดรอบมาให้อะครับสองฝั่งเลย นี่สองฝั่งพร้อมกันนะครับส่วนจอนะครับผมรู้สึกว่าจอมันเล็กกว่าตัวก่อนหน้านะครับแล้วก็ สามารถบอกอะไรได้บ้างนะครับในจอนี้ก็คือบอกนาฬิกานะครับอย่างตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งนะครับสี่โมงยี่สิบอ่าความเร็วนะครับเลขไมล์รถคันนี้ก็วิ่งไปที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ กิโลนะครับสองฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของวัดรอบนะครับอ่าด้านล่างก็จะเป็นสถานะน้ำมันที่มีอยู่ในถังนะครับจับทริปหนึ่งได้ทริปสองได้นะครับวัดอัตราเฉลี่ยน้ำมันนะครับแล้วก็วัดแบตที่มีอยู่ในรถนะครับอ่าก็น่ากลับมาหน้าทริปนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเมื่อกี้เอามือจับคอท่อให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันเลย นี่เครื่องยนต์สตาร์ทติดแล้วนะครับสตาร์ทมือชึ่งเดียวนะครับเครื่องเย็นๆนะครับนี่เดินเบาอะไรทุกอย่างนิ่งปกติเลยนะครับ เห็นไหมสองข้างมันจะเท่ากัน นี่ อยู่ที่ประมาณ สองพัน รอบนะครับก็จะประมาณนี้เท่ากันเลยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวัดรอบนะครับมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับโดยปกติเราจะเห็นแค่มีฝั่งเดียวนะครับแต่คันนี้มีมาให้สองอันเลย นี่บิดมันก็จะขึ้นพร้อมกันแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงตอนเดินเบาก่อนนะครับอย่าเพิ่งเร่งเครื่อง นี่ให้ฟังเสียงเดินเบาเลยเป็นไงบ้าง ใหม่กิ๊บเลยรถเครื่องเดินเบาอะไรคือนิ่งเงียบปกติเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลเครื่องให้ฟังเสียงชัดๆนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูตอนบิดคันเร่งด้านบนบ้าง เนี่ยคันเร่งบิดติดมือเลยนะครับ เออถ้าพูดกันตามจริงนะผมมีความรู้สึกว่าตัวใหม่เนี่ยคันเร่งอะครับเหมือนจะใช้น้อยกว่า ใช้น้อยกว่าตัวก่อนหน้านี้นะครับอ่ะอย่างเช่นลองสังเกตนะ สี่พัน รอบเนี่ยผมบิดแค่นิดเดียวเอง เนี่ยนิดเดียวจริงๆนะเนี่ยลองดูเนี่ยมือแทบจะไม่กระดิกกระดิกอะไรเลย เนี่ยเนี่ยนิดเดียวมากครับแป๊บเดียวไป สี่พัน รอบแล้วไวมากนะครับแล้วก็เหมือนมันจะเกิน สี่พัน รอบด้วยนะอ่ะถ้าบิดอย่างเงี้ย เนี่ย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคราวนี้มาดูระบบไฟกันบ้างนะครับรถใหม่ป้ายแดงแบบนี้นะครับก็เช็คระบบไฟเหมือนกันไฟหน้านะครับนี่ ติดแบบนี้นะครับอ่า แล้วก็เปิดไฟสูงนะครับอ่าไฟสูงก็จะติดด้านขอบข้างๆนะครับ อ่าแบบนี้นะครับมี แอล อี ดี bar ด้านบนให้นะครับเป็นแสงสีขาว ส่วนไฟเลี้ยวล่ะไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับของตัวรถติดปกตินะครับต่อมาด้านขวา อ่านี่นะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ไม่ได้ให้ลูกค้าดูยางด้านหลังยางหลังอ่ะให้ดูอีกนิดนึงนะครับยางหลังคือยางเดิมๆที่มาจากทางโรงงานนะครับยางลูกปืนล้ออะไรคือยังเงียบอยู่เลยเห็นไหมเนี่ยไม่มีเสียงอะไรแปลกปลอมนะครับรถใหม่จริงๆนะคันนี้ คราวนี้มาคุยกันถึงเรื่องคะแนนรถคันนี้ดีกว่านะครับผมจะสรุปคะแนนให้ฟังแล้วนะครับก็เอ่อ Aerox นะครับตัว Y-CONNECT ตัวนี้นะ สภาพชุดสีของตัวรถนะครับกับเครื่องยนต์นะคันนี้ผมให้เลยนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถเป็นรถมือสองนะครับแต่สภาพนะครับบอกได้เลยว่าป้ายแดงมากๆนะครับใหม่มากๆตำหนิทั้งคันที่ผมเจอนะก็ตามที่ผมแจ้งเลยแค่บริเวณปลายบังโคลนตรงจุดนี้นิดเดียวนะครับทั้งคันมีแค่นี้จริงๆนะครับถ้ามีมากกว่านี้ก็จะแจ้งลูกค้านะครับ คราวนี้มาถึงเรื่องราคานะครับ คันนี้เสนอขายราคาเบาๆกันนะครับ เพียงแค่ หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้ลูกค้าจะได้รับอะไรบ้างนะครับผม หนึ่งเลยส่งฟรีสำหรับลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ แล้วก็ปริมณฑลนะครับผม สองนะครับเอ่อรถมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ สาม การรับประกันในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ให้นานถึง สามสิบ วันไม่จำกัดระยะทางนะครับ ลูกค้าซื้อไปขี่ได้เลย อัดได้เต็มที่นะครับ ภายใน สามสิบ วันนะครับ ถ้ารถมีปัญหานะครับ ผมซ่อมให้นะครับผม จริงๆแล้วนะครับ รถเขามีประกันนะครับ จากทาง Yamaha เองอยู่แล้วนะครับ พอรถเพิ่งจะวิ่งแค่ สามพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ รถก็จะมีทางประกันของ Yamaha ให้อยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้คือผมแบบใจๆเลย ก็คือ รับประกันให้ลูกค้าเพิ่มอีก สามสิบ วันนะครับ ใน สามสิบ วันนี้ลูกค้าไม่ต้องไปเข้า Yamaha ก็ได้มาหาผมเลย เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองนะครับ สี่ การรับประกันเกี่ยวกับเอกสารชุดโอนนะครับ ว่ารถซื้อไปนะครับ จะต้องโอนได้ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ หากซื้อไปแล้วโอนไม่ได้นะครับ นำรถมาคืนเลยนะครับ ผมคืนเงินให้เต็มจำนวนที่ลูกค้าซื้อไปนะครับ ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ คืนเงินให้เต็มจำนวนจริงๆนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดหากใครชอบคันนี้อยากจะมาดูรถด้วยตัวเองนะครับ สามารถมาได้ที่ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด หากมาไม่ถูกโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับ แล้วก็ ทางร้านนะครับมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับ เผื่อลูกค้าอยากจะเข้าไปดูรถคันอื่นๆของที่ร้านนะครับ ทางร้านก็จะมีเว็บไซต์ชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี มอไซค์ ดอท คอม นะครับ ลูกค้าลูกค้าพิมพ์ไปเลยนะครับ บน Google ก็ได้นะครับ ว่า MC MOCYC นะครับ มันก็จะขึ้นเหมือนกันนะ ลูกค้าสามารถเข้าไปเลือกซื้อรถในร้านได้เลย ในร้านตอนนี้นะครับ บอกได้เลยว่ามีรถเยอะมากๆนะครับ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คันนะครับ แล้วก็ ทางร้านยังมีแฟนเพจ Facebook นะครับ ที่เป็นของตัวเองอีกใช้ชื่อเพจว่า MC MOCYC นะครับ ก็ผมจะค่อนข้างเรียกได้ว่าอัพผลงานซื้อขายในเพจบ่อยมากๆนะครับ แทบจะทุกวันเลยนะครับ พอรถที่ร้านค่อนข้างจะเข้าไวออกไวนะครับ อ่า เข้าไวออกไวจริงๆนะ ไม่ได้โม้นะครับ อันนี้เข้าไวออกไวจริงๆนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนลาจากกันนะครับ ใครมีมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับ อยากจะขายนะครับ อ่า อยากจะขาย อยากจะมามาแบ่งปันกันนะครับ อ่า ก็สามารถถ่ายรูปรถนะครับ รอบคันส่งมาได้เลยที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วย เดี๋ยวผมประเมินราคาให้แล้วไปรับซื้อรถให้ถึงหน้าบ้านลูกค้านะครับผม ก็จะเหมือนกับพี่ไม้นะครับ ที่ติดต่อเข้ามานะครับ อย่างพี่ไม้เองเนี้ยอยู่ลพบุรีผมก็ไปซื้อนะครับ ถ้าลูกค้าท่านอื่นนะครับ อยู่จังหวัดไกลๆอย่างลพบุรีอย่างเงี้ย อ่า อุทัยนะครับ อ่างทองอย่างเงี้ย ผมก็ไปนะครับ ถ้ารถสวยนะครับ ผม เอ่อ เวลาไปซื้อเนี่ย ถ้าบอกว่ามาจาก YouTube เนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะไปเองนะครับ จะได้เจอกับ เอฟ ซี ด้วยนะครับ อ่า ก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะขายรถนะครับ ก็อย่างที่บอกเลย ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์มือถือก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก หรือว่าจะ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่งสามสามหนึ่ง นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมประเมินราคาให้อย่างที่บอกนะครับ แล้วก็เราจะได้พบกันนะครับผม โอเค ไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอฝากเจ้า Aerox คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งคันนะครับผม ไงก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ